Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอจอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ
Working hella hard till they put me.
ตอนที่ห้าสิบมือคือเรื่องราว อย่างที่พูดมานั่นแหละ ผมจะขอเจ้านั่นไปนะครับ <laughs> ถ้าทำได้ก็ลองดู แต่อย่าโผล่มาให้ฉันเห็นหน้าอีก ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก <laughs> ผมก็เป็นคนที่พูดแล้วทำจริงซะด้วยสิครับ <laughs> งั้นผมขอกลับแล้วนะ ขอบคุณที่ช่วยดูแลต่างๆนานานะครับ <laughs> แกกลายเป็นคนที่ดูถูกคนแล้วนะฮิกิเมะ ดูเหมือนว่าการส่งแกไปเรียนที่จีนจะเป็นความผิดพลาดแล้ว เออ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าหัวหน้าพ่อครัวใหญ่แท้ๆ <laughs> ฮิกิเมะ อาหารจีนน่ะเป็นสิ่งที่ลึกล้ำยิ่งกว่าที่แกจะคิดนะ เจ้าหนูอายุสามสิบอย่างแกน่ะอย่าได้ใจไปนักเลย <laughs> อาหารน่ะมันคือพรสวรรค์ พรสวรรค์มันไม่เกี่ยวอะไรกับอายุหรอกนะหัวหน้าพ่อครัว คุณเองก็ดูแลควบคุมร้านนี้ตั้งแต่อายุสามสิบนี่นะ สิ่งที่คุณทำได้ ผมก็ย่อมต้องทำได้แน่ละ <laughs> เจ้าบ้า นั่นหนวกหูจริงไอ้บ้านี่ อะไรกันแน่ เกิดอะไรขึ้นโมจิซึกิ ไอ้เจ้าบ้าเนี่ย พอแขนหายดีแล้วก็กลับมาเป็นอากิยามะคนเดิมอีกแล้วเออไม่ร้อนยังไงอากิยามะ ไม่เป็นไร มันมาติซูชาห้าชายที่ฉันทำอ่ะ แกน่าจะแขนหักกลับไปช่วยชีวิตได้อยู่เฉยๆนะอากิยามะ อากิยามะนายพูดว่าอะไรนะ ก็แค่พูดว่าเกลือน้อยไปหน่อยเท่านั้นเอง เออแกยังพูดอย่างอื่นอีกด้วย ฉันแค่พูดว่าแค่ปริมาณเกลือที่ใช้ปลายนิ้วกะเอาเซ่ ตั้งใจจะเป็นพ่อครัวจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหวเลย หมอนไม่โตขึ้นสักนิด ดูซะ นี่ห้ากรัม ฮึถ้าเป็นพ่อครัวจริงๆแล้วก็เรื่องแค่เนี้ยต้องทำได้อยู่แล้ว ลองชั่งดูเลย อันไหนก็หนักเท่ากันแน่นอน โอ้ หนักห้ากรัมพอดีจริงๆด้วย อันไหนก็หนักห้ากรัมไม่น่าเชื่อ ปลายนิ้วจับเกลือได้ เที่ยงตรงที่สุด มันเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของพ่อครัว ไงพวกแกสบายดีเหรอ <laughs> คุณฮิกิเมะ เป็นอะไรไป ทำไมทุกคนทำหน้าเครียดจัง เออ เปล่าครับ <laughs> สวัสดีครับคุณฮิกิเมะ หืม อะไรกันน่ะ เชอะ ทุกคนตกตะลึงที่คนขี้แพ้อย่างแกยังกล้าโผล่หน้ามานี่อีกสินะ ไอ้คนไม่รู้จักอาย โอ้ กับการแค่ใช้นิ้วจับเท่านั้นยังอ่อนหัดนักนะ พ่อครัวน่ะต้องใช้ทุกอย่างยึดนิ้วให้มันยาวขึ้นได้ จริงไหมไอ้ลิงภูเขา ต้นหอมสิบกรัม แถมยังปิดตาด้วย ยอดไหมล่ะ เอ่ออะไรกันคุณฮิกิเมะ ใช้ตะเกียบมีหนำซ้ำยังปิดตาด้วย เอาลองชั่งดูซิ เออเออเอองั้นก็สสิบกรัมสิบกรัมพอดีครับ จานไหนก็พอดีเป๊ะเลยครับ <laughs> อย่าเพิ่งรีบตกใจซิ นั่นนั่นนั่นมันทัพพี คราวเนี้ยจะใช้ทัพพีตักเกลือสี่สิบห้ากรัม <laughs> เฮ้ยไม่ว่าจะใช้นิ้วหรือตะเกียบหรือทัพพีก็รับปริมาณได้เหรออะไรจะขนาดนั้น มือนั่นเป็นเซ็นเซอร์หรือไงนะ ถ้าเป็นนิ้วก็รับรู้ปริมาณได้ด้วยการสัมผัส ต่อให้เป็นตะเกียบก็รับรู้ได้ด้วยความรู้สึกของนิ้ว แต่ถ้าเป็นทัพพีที่หนัก มีแต่ต้องใช้ตาวัดดูเท่านั้น ถ้าไม่มีการฝึกฝนมามากแล้วก็ แกทำได้ไหมล่ะ ไอ้ลิงภูเขา ทำได้อยู่แล้วสี่สิบห้ากรัมนะ จาง <laughs> ของกล้วยๆสี่สิบห้ากรัมพอดี ทั้งหมดสี่สิบห้ากรัมครับ ทั้งของอากิยามะและของคุณฮิกิเมะ ขนาดใช้ทัพพีก็ยังวัดปริมาณได้พอดีเป๊ะ ทำไมทั้งสองคนจึงทำได้ล่ะครับ อาหารน่ะนะ คือพรสวรรค์ ฉะนั้นคนที่ทำไม่ได้ ต่อให้ฝึกฝนก็ไม่มีทางทำได้หรอก ฉันกับลิงภูเขามีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอะเนาะ ลิงภูเขาใช่ไหม เออเออเออ เชอะอาหารคือพรสวรรค์เหรอ หมอนั่นพูดง่ายจังนะ ทำมาเป็นวางท่า พูดว่าความเพียรพยายามไม่มีประโยชน์ แต่มือนั่นน่ะ ปิดไม่ได้หรอก มือซ้ายมีตาปลาจากกระทะ มือขวามีตาปลาจากมีด มิหนำซ้ำยังเป็นมือที่ผ่านการกระดูกหักมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกด้วย การเป็นพ่อครัวน่ะนะ ต้องอย่าถือกระทะหรือมีดตลอดทั้งวัน เพราะถ้าฝืนทำอาหารทั้งที่เกินขีดจำกัดแล้วแล้วก็ ภาระทั้งหมดจะตกมาอยู่ที่กระดูก มือนั่นน่ะ เป็นมือที่ทำแบบนั้นมาแล้วหลายครั้ง การเคลื่อนไหวของมือขวาที่คล้ายกับเซ็นเซอร์นั่นน่ะ ก็เป็นผลจากได้รับการฝึกฝนที่หนักหนาเจียนตายมาแล้วแน่นอน นั่นสินะ ปล่อยเซ่แกอย่ามาทำเป็นตีสนิทกับฉันนะ อะไรกันยังโกรธเรื่องที่แขนหักอยู่อีกเหรอ ลืมได้แล้วมั้ง เพราะแขนก็หายแล้วนี่นะ <laughs> พ่อครัวน่ะจะมีสมบัติที่คล้ายกับไข่มุกที่เรืองแสงระยิบระยับอยู่ใต้ผิวหนังของมือที่อัปลักษณ์ นั่นคือสิ่งที่ทำให้อาหารอร่อย แล้วคุณฮิกิเมะจะเข้ามาทำงานเมื่อไหร่ครับ เออ คงจะไม่ไปเมืองจีนอีกแล้วนะครับ ฉันจะไม่มาทำงานที่ร้านโกบังโจนี่แล้วอ่ะ ฉันมาบอกลาพวกแกนะ <laughs> ฉันจะสร้างร้านใหม่ขึ้นมาด้วยกันกับไอ้ลิงภูเขานี่ อากิยามะจางอะนะ ฮะ อะไรกันครับเนี่ย ฮิกิเมะจะเปิดร้านใหม่กับอากิยามะอย่างนั้นเหรอ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
ก็อย่าลืมคอมเมน ต์มาบอกพวกเราด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.